ไอ้เรื่องสงบเนี่ย หูเรามันไกลจากเสียงจมูกเรามันไกลจากกลิ่นลิ้นมันไกลจากรส โผฏฐัพพะเนี่ยกายมันไกลถึงไอ้ไกลจากโผฏฐัพพะทั้งหลายนี่มันสงบดี นะ อันนี้เราอยู่อย่างนั้นนะฮะเรียกว่า มันอยู่เฉยๆสงบสงบโดยทางที่ โง่เอง มันโง่ครับมันโง่ ถ้าหากว่ามีใครมาพูดอะไรเราก็สบายดีได้ ถ้าหากมีคนมาพูดอะไรขึ้นไปมันจะเป็นไงไหม อย่างนี้ครับเนี่ย เราจะต้องคิดว่าอย่างนี้ผมว่านะ คนเราทั้งหลายก็นึกว่ามันมาไอ้สิ่งทั้งหลายมันกวนเราทั้งนั้นเนี่ยอย่างนี้จะอยู่ในที่สงบอย่างนี้ นั่งสมาธิอยู่เดี๋ยวนี้นะถ้ามีเสียงดนตรีเกิดขึ้นมาเราก็นึกในใจอันนี้มันกวนเรา นะ อันนี้มันกวนเรานะแล้วก็หนีมันไปเถอะ นี่หนีมันไปเรื่อยๆไปถ้ามันมีเสียงไปอันนั้นมากวนแล้วนี่อันนี้เพราะมันผิดทั้ง 100% เนี่ย ถ้าเรามาย้อนกลับทีว่า อีกทีหนึ่งเราจะมาคิดว่าอันเรามาไงเขามากวนเราหรือเราไปกวนเขา นี่มันจะชัดขึ้นมาไหมครับนี่เห็นไหม ตรงนี้แหละตรงสู้แล้วครับ ไอเรามันไปกวนเขาตรงกันข้ามเลยนึกว่าเขามากวนเราเนี่ย มันก็เมาเต็มที่มันแหละครับนะ อย่างนั้นพระท่านว่าความสงบ ทำขึ้นมาแล้วให้มันสงบแล้วอย่าไปเมามัน ถ้าเมาความสงบแล้วเป็นต้นมันก็ลืมตัว มันก็มาไปเมาเรื่องวุ่นวายเหมือนกัน ถ้าสุขเกิดขึ้นมาก็ดีใจจนเป็นคนโง่นะ ถ้าทุกข์เกิดขึ้นมามันก็ทุกข์จนเกินไปอีกแหละครับ เพราะว่าไม่เป็นสมาปฏิปทา มันจะตึงมันจะหย่อนมันอยู่ตรงนี้ครับไม่จะอยู่ที่ไหนนี่ คล้ายๆว่าไอ้โลกที่มันอยู่เราอยู่กันเดียวนี้เนี่ยครับ มันสม่ำเสมอแล้วแก่บุคคลที่มีปัญญานะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ในโลกนี้ โลกวิทูรู้แจ้งซึ่งโลกนี้ก็รู้ในเวลานี้ครับ